ดาก้อนบอลเริ่มต้นการตามหาความรักและเดินทางผ่านสวรรค์ตอนที่ 108 ไม่ว่าจะเป็นการเผชิญหน้าระหว่างหลี่ซิงหยุนและโจเหมยหรือความจริงที่ว่าเหรียญทองแดงจำนวน1โหลสามารถช่วยหลี่ฮวนได้ ทั้งหมดนี้เป็นการทดสอบที่สวรรค์แห่งโลกนี้มอบให้กับบุตรแห่งโชคชะตานับ จากนั้นเป็นต้นมาตัวตนของหลี่ซิงหยุนจะต้องประสบกับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ซึ่งยังปูทางไปสู่พฤติกรรมต่างๆของเขาในเวลาต่อมามากมาย หลังจากได้เห็นฉากอันโด่งดังนี้แล้วเลิกก็พาภรรยาและลูกสาวของเขาจ้างรถม้าแล้วมุ่งหน้าไปยัง 16 มณฑลหยานหยุน เพื่อไปยัง 16 มณฑลหยานหยุนจำเป็นต้องผ่านแคว้นจีนของหลี่เคหยง ดังนั้นเมื่อรถม้าผ่านตงเหวินกวนเล่อก็พาภรรยาและลูกสาวของเขาไปเยี่ยมหลี่ซื่อหยวนปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์แห่งตงเหวินกวนในขณะนั้น ในฐานะบุคคลที่ไม่เป็นที่รู้จักตงเหวินกวนจะไม่ปล่อยให้ครอบครัวของเล่อเข้าไปได้ง่ายๆแต่ทั้ง3คนเดินเข้าไปทันทีแต่เมื่อทั้ง3เดินไปตามทาง พวกเขาไม่รู้ว่ามีลูกศรขนนกแหลมคมตกลงมาอยู่รอบตัวพวกเขากี่ลูก ถูกต้องแล้วพวกเขาทั้งสามเดินตรงเข้าไปในศาลาทงเหวินท่ามกลางสายฝนลูกศรอันคมกริบนั้นไม่ได้ทำอันตรายต่อร่างกายของพวกเขาแม้แต่เสื้อผ้าของพวกเขา เมื่อเห็นว่าตระกูลเพอร์โลสามารถเข้ามาหาเขาได้ท่ามกลางสายฝนลูกศรหลี่ซื่อหยวนก็ไม่ได้แสดงอาการตกใจมากนักเพราะพี่ชายคนที่10ของเขาหลี่คุนเซียวก็มีความคงกระพันเช่นเดียวกัน อย่างไรก็ตามเด็กหญิงตัวน้อยที่ไม่เด็กเกินไปก็อาจอยู่ยงคงกระพันได้เช่นกัน ซึ่งคุ้มค่าที่จะใส่ใจดังนั้นเมื่อทั้ง3คนในตระกูลเพอร์โลมาหาหลี่ซื่อหยวนสายตาของอีกฝ่ายจึงจับจ้องไปที่เบชาเสมอ ฉันไม่รู้ว่าทำไมพวกคุณทั้ง3คนถึงมาที่ศาลาทงเหวินของฉันหลี่ซื่อหยวนเปิดพัดทงเหวินในมืออย่างใจเย็น ครอบครัวของเรากำลังไปที่16เขตปกครองของหยานหยุนเราผ่านดินแดนขุมทรัพย์และมาเพื่อดูสไตล์ของนักบุญทงเหวินเพอร์โลพูดตรงๆ โอ้เขตปกครอง16เขตของหยานหยุนตอนนี้อยู่ในความโกลาหลและไม่สงบทำไมคุณถึงอยากไปที่แห่งนี้หลี่ซื่อหยวนถามด้วยความอยากรู้ มีคำพูดที่เป็นที่นิยมในโลกปัจจุบันคนที่มีทหารและม้าที่แข็งแกร่งคือราชาและคนที่มีศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นที่เคารพดังนั้นฉันต้องการลองดูว่าลำดับของประโยคนี้สามารถสลับกันได้หรือไม่ เบโลเปิดพัดพับในมือของเขาโอ้ถ้าอย่างนั้นฉันจะลองทักษะของคุณพี่ชายคนที่9ทันทีที่หลี่ซื่อหยวนพูดจบเขาก็ถอยหลังโดยอัตโนมัติจากนั้นชายคนหนึ่งที่ดูเหมือนลิงก็ปรากฏตัวขึ้นจากด้านหลังหลี่ซื่อหยวนจากนั้นเขาก็โจมตีเบโลอย่างดุเดือด เมื่อเห็นมนุษย์ลิงโจมตีเขาเบโลก็ยืดเท้าออกและวาดวงกลมที่มีเส้นผ่านศูนย์กลางครึ่งเมตรลงบนพื้นด้วยนิ้วเท้าของเขา ต่อมาไม่ว่ามนุษย์ลิงจะโจมตีจากมุมไหนหรือใช้ท่าใดร่างกายทั้งหมดของเบโลก็จะยังคงอยู่ในวงกลมนี้ไม่ว่าทักษะของฝ่ายตรงข้ามจะเปลี่ยนไปเร็วแค่ไหนเขาก็ไม่สามารถแตะเสื้อผ้าของตัวเองได้ แม่แม่ลิงตัวนี้น่าสนุกจังเบชาเฝ้าดูอย่างตั้งใจในขณะที่มนุษย์ลิงกระโดดขึ้นลงข้างๆเบโล ใช่แล้วก่อนที่จะมาที่ศาลาทงเหวินไคชาได้เตือนเบชาไว้แล้วว่าในอนาคตต่อหน้าคนนอกเธอไม่ควรเรียกพ่อกับแม่แต่ควรเรียกพ่อกับแม่ เสี่ยวเป่ยเจ้าชอบลิงตัวนี้ไหมถ้าเจ้าชอบเราจะพามันไปในไม่ช้านี้ให้มันแสดงให้เจ้าดูบนท้องถนนไคชาชี้ไปที่มนุษย์ลิงที่เกือบจะเหนื่อยจากการกระโดดแล้วพูดแบบนั้นฉันไม่ชอบ เมื่อเห็นมนุษย์ลิงที่เกือบจะหมดแรงแล้วเบชาก็หมดความสนใจในตัวเขาไปทันที พี่ก้าวพอแล้วเพื่อป้องกันไม่ให้มนุษย์ลิงพ่ายแพ้มากเกินไปหลี่ซื่อหยวนจึงหยุดทันทีพี่ขอโทษมนุษย์ลิงกลับมาหาหลี่ซื่อหยวนและพูดด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความละอาย ศิลปะการต่อสู้ของชายผู้นี้แปลกเกินไปเป็นเรื่องปกติที่คุณไม่ใช่คู่ต่อสู้ของเขาหลี่ซื่อหยวนพบว่าเขาไม่สามารถมองเห็นทะลุผ่านขอบเขตศิลปะการต่อสู้ของเบโลได้เลย อาณาจักรศิลปะการต่อสู้ในโลกนี้จากต่ำไปสูงคือไม่มีกระแสตำแหน่งดาวเล็กตำแหน่งดาวกลางตำแหน่งดาวใหญ่ตำแหน่งสวรรค์เล็กตำแหน่งสวรรค์กลางตำแหน่งสวรรค์ใหญ่และตำแหน่งเซินเซียวในตำนานในเรื่องนี้เหวยกล่าวว่าตำแหน่งเซินเซียวเป็นระดับขยะศิลปะการต่อสู้ของคุณหายากในโลกนี้ฉันยินดีที่จะยอมรับความพ่ายแพ้หลี่ซื่อหยวนวางพัดธงเหวินลงและโค้งคำนับเหวย ท่านนักบุญหลี่มาต่อหัวข้อกันต่อตอนนี้เลยคุณคิดว่าด้วยทักษะของฉันฉันสามารถหักล้างคำพูดที่ว่าผู้ที่มีทหารและม้าที่แข็งแกร่งคือราชาและผู้ที่มีศิลปะการต่อสู้ที่แข็งแกร่งเป็นที่เคารพได้หรือไม่ เหวยใช้เวลาเพียง 0.1 วินาทีในการมาหาหลี่ซื่อหยวนจากระยะทาง 10 เมตรโดยตรง นี่หลี่ซื่อหยวนรู้สึกถึงการกดขี่ที่ไม่เคยมีมาก่อนจากเหวยซึ่งเป็นความรู้สึกที่เขาไม่เคยรู้สึกมาก่อนแม้แต่ตอนที่เผชิญหน้ากับหลี่เคหยงพ่อบุญธรรมของเขา ดูเหมือนว่าคุณจะตอบไม่ได้ดังนั้นฉันจะไปถามเจ้าชายจินคนนั้นเบโลใช้เวลาอีก 0.1 วินาทีในการเดินทางกลับจากหลี่ซื่อหยวนไปยังไคชาและเบชา เมื่อเบโลและไคชาพาเบชาไปหาหลี่เคหยงอีกฝ่ายก็ปรากฏตัวต่อหน้าพวกเขาทั้ง3คนบนรถเข็นในลักษณะที่แปลกประหลาดมาก ศิลปะการต่อสู้ของคุณไม่ด้อยไปกว่าราชาองค์นี้เลยฉันสงสัยว่าคุณสนใจที่จะเข้าร่วมธงเหวินกวนของฉันหรือเปล่า ถ้าคุณเข้าร่วมตำแหน่งของพระเจ้าผู้ศักดิ์สิทธิ์จะเป็นของคุณหลี่เคหยงไม่เคยคำนึงถึงความรู้สึกของหลี่ซื่อหยวนเมื่อเขาพูดและทำสิ่งต่างๆฝ่าบาทเจ้าชายแห่งจีนคุณไม่กลัวหรือว่าบุตรบุญธรรมของคุณจะเสียใจเมื่อพูดแบบนี้ถ้าเป็นแบบนี้คุณไม่กลัวหรือว่าวันหนึ่งเขาจะแทงคุณข้างหลัง เบนโลตัดสินใจเติมเชื้อไฟให้ไฟระหว่างหลี่เคหยงและหลี่ซื่อหยวนมากขึ้น แม้ว่าฉันจะให้เขา10ไส้เขาก็ยังไม่กล้าหลี่เคหยงควบคุมพลังชีที่แท้จริงของตัวเอง ข้ามครอบครัว3คนของเบนโลและรีบตรงไปหาหลี่ซื่อหยวนและมนุษย์ลิง ภายใต้แรงกดดันของพลังชีที่แท้จริงของหลี่ข้อยงหลี่ซีหยวนและมนุษย์ลิงต่างก็คุกเข่าลงบนพื้น เจ้าชายจินช่างโหดร้ายไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาสามารถสร้างรัฐจินเป็นรองเพียงต้าเหลียงในโลกที่วุ่นวายนี้เบนโลชื่นชมหลี่ข้อยงวีรบุรุษของโลกที่วุ่นวายนี้จริงๆ ท่านผู้มีเกียรติช่างใจดีจริงๆมาต่อหัวข้อกันต่อตอนนี้คุณเต็มใจที่จะเป็นปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์คนใหม่ของตงเหวินกวนหรือไม่หลี่ข้อยงถามด้วยใบหน้าที่ใจดี ขออภัยฉันไม่ชอบอาศัยอยู่ใต้ชายคาของคนอื่น เบนโลแสดงความปรารถนาของเขาอย่างกระชับ ในกรณีนั้นฉันทำได้แค่ทิ้งคุณและครอบครัวของคุณไว้ข้างหลัง การแสดงออกของหลี่ข้อยงเปลี่ยนไปเร็วกว่าการพลิกหน้า เมื่อหลี่ข้อยงเปลี่ยนการแสดงออกของเขา ปรมาจารย์ทั้งสี่ของตงเหวินกวนพร้อมกับผู้ใต้บังคับบัญชาชั้นยอดของพวกเขาล้อมครอบครัวของเบโลทั้งสามไว้แน่น เคอิชา เซียวเป่ย เราไปกันไหมเบโล ไม่สนใจเจ้านายทุกคนที่อยู่ที่นั่น นั่งยองยองลงแล้ว แต่ศีรษะของเบโล พอที่นี่ไม่สนุกเลยไปกันเร็วคราวนี้ไปจากท้องฟ้ากันเถอะ เบลูยื่นนิ้วออกมา และชี้ไปที่ท้องฟ้าในระยะไกล โอเค เซียวเป่ยพูดหลังจากเบลูและไคชาส่งยิ้มให้กัน ทั้งสองจับมือของเบลูไว้ด้วยกัน จากนั้นทั้งสามก็บินขึ้นไปบนท้องฟ้าตรงหน้าหลี่เค่อหยง และคนอื่นๆ นี่คือดินแดนใดเหนือดินแดนเสินเซียวหลังจากเห็นตระกูลเบลูโบยบินขึ้นไปบนท้องฟ้า หลี่เค่อหยงผู้สงบและเยือกเย็นมาโดยตลอดก็แสดงลักษณะเป็นคนบ้านนอกที่ไม่เคยเห็นโลกมาก่อน น่าสนใจ เมื่อเทียบกับความตกใจของหลี่เค่อหยงแล้ว หลี่ซีหยวนกลับแสดงรอยยิ้มแปลกๆที่มุมปากของเขา เบลูภรรยาและลูกสาวของเขาบินเป็นวงกลมเต็มวงเหนือเมืองจินหยาง จากนั้นครอบครัว3คนก็ลงจอดข้างๆรถม้าที่พวกเขาเคยโดยสารมาก่อนหน้านี้ หลังจากช่วงเวลาสั้นๆของความประหลาดใจคนขับรถม้าก็พาครอบครัว3คนนั้นไปยังทิศทาง16จังหวัดแห่งหยานหยุน